เดี๋ยวเราจะมาหาทูน่ากันนะครับ อุ้ยนั่นไงหนีได้แล้ว เอามันหนี อุ้ยไม่โดน แทงไม่เข้าหนังเหนียว นี่ได้แล้ว โอเคนะครับ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วย อยู่กับผม RUN ZEEDZAD และในวันนี้นะครับ เราก็มาเล่น The Fisher Cat นะครับ ก็ เป็นเกมแมวตกปลา นะครับ ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วใช่ไหมเออ ก็ อี พี แรกคนดูเยอะมากนะครับ ไป เราไปเล่นกันดีกว่า อุ้ยได้ตังค์หมื่นแปดคืออะไรอะ เริ่มมาก็ได้ตังค์เลย
นี่ตอนนี้ผมอัปเกรดปืนไปขนาดนี้แล้วนะครับ ตอนนี้คืออัปเกรดใช่ไหม น่าจะใช่ แต่อันนี้มัน เราอัพสักหน่อย โอเค น่าจะพอ
ไปกันเลยแล้วกัน เออ โป้ง ล่ออาหาร นี่ผมจำได้แล้ว นี่มันไง ไอตัวนี้มันไม่เข้ามาด้วยอ่ะ เดี๋ยวเรารอให้ มาเยอะๆก่อนนะครับ เราค่อยจับทีเดียว นั่นตัวอ้วนๆ อ้วนๆเหรอ อ้วนๆ อ้วนๆเหรอ อ้วนๆ นี่ ผมไม่ชอบไอตัวนั้นอะชมพูชมพู ไม่ชอบเลย มันช็อต มันช็อต ไม่ชอบเพราะมัน อ้าว ยิงไม่แม่น นี่เป็นไงล่ะ ลากหัวคมๆ ลากหัวสองตัวบี ลากหัวสองตัว ต้องรอไอตัวนั้นไปก่อน โอ้ยมันกินนะ มันเอ้า มันกินไปละ นี่กินนักใช่ไหม อุ้ยเกือบโดนแมงกะพรุน อ้าว มันกินไปละ นั่น นั่นนั่นนั่น ตัวเพิ่มออกซิเจน โหตัวเบอร์เริ่ม เอาตัวนั้นก่อน อุ้ยไม่โดน เกือบตาย ดีที่มีเงิน <laughs> เงินช่วยทุก อยู่ แต่มันก็ไม่ช่วยเลยหรอก ไหน mission ผมไม่เห็นมาสักทีเลย mission มันคือตัวอะไร อ้าว แล้วโยนไปทำไม ช็อตเลย ทำไมผมยิงไม่แม่นเลย เร็วๆลากกลับมา เอ้า เอ้า โอ้ ออกซิ อุ้ย เอ็กซ์ลอต เอ็กซ์ลอต อุ้ย อุ้ย มีแต่ตัวเท่ๆ อ้าว ไฟดับ ฟิว ฟิว ทำไมตัวนี้มันเก็บยากจัง โอ้ย อยากได้อ่ะ ตัวนั้นเท่มากเลย ตัวไฟอ่ะ ผมชอบมาก ได้ตังมาหกพัน โอเค
ตอนนี้เราก็ซื้อได้ ผมจะซื้ออาหาร ไม่ เราควรซื้ออันนี้ อันนี้ ทำไมตังค์มันเพิ่ม โอเค อย่างละห้า
โอเค ไปเลย ตกปลาต่อ เวฟที่หนึ่ง อุ้ย ติงดิ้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 ง นี่จับมาเลย ได้แค่สามร้อยห้าสิบ จับมาเลย ได้ นั่งนิ่งๆอยู่ริมหาดทราย ปิ้ว นี่ไม่ใช่หาดทรายนะเนี่ย โอเค นั่นไหนอะ quest ผมไม่เห็นมาสักตัวหนึ่งเลย ล่อมัน ฟับ หาย เวฟที่สี่ อุ๊ย เมกาโลดอนฉลามน้อยน่ารัก นี่ อ๋อ นั่นเหรอ mission นี่ไง โดนไปดิ โดนตัวหนึ่ง ขาดอีกตัวเดียว เหลืออีกตัวเดียว ไม่ชอบเลยตัวเขียวๆเนี่ย มันชอบกินปลาผม อีกตัวเดียว อีกตัวเดียว นี่ เอ้า ตัวนี้จับไม่ได้เหรอ อุ้ย เกือบโดนแมงกะพรุนนะเมื่อกี้ เอาออกซิเจนจากตัวนี้ได้ไหม ไม่ได้ ไม่ให้ นะครับ อุ้ย ตัวนี้เท่เอามาเลย นี่ มาแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว เย้ mission ครบแล้วครับ อืม บังอาจ บังอาจ ตาย อุ้ย กาแล็กซี่มา ผมชอบอันนี้สุดละ มาแล้ว มันมีแต่ตัวอะไรก็ไม่รู้อะ อืม อาหาร จับเลย มันได้ตังค์เยอะด้วยนะด่านเนี่ย มันมีตัวใหม่ด้วยนี่ ใช่ไหม งั้นฟองอากาศจับได้ไหม จับฟองอากาศ จับไม่ได้ แล้วผมไปไหนนั่น เออ มาอยู่ตรงกลาง อุ๊ย กุ้ง มีกุ้งด้วย โอ้ย จะตายแล้ว ช็อต แล้วก็ยิง ยิง ยิง โอ้ ได้แค่นี้ เย้ ได้น้อยกว่าโซนนั้นอีกอะ มันได้ตังค์เยอะด้วยนะด่านเนี่ย โอเค ไปกันดีกว่า let's go ไปอันนี้แหละ มาแล้ว รอปลามาเยอะๆนะ เราค่อยตกทีเดียว ฉลาม มีตกฉลามไหม มันไม่มา มันมาไม่ค่อยเยอะ มันมาน้อย ต้องรอมันมาเยอะๆ เราจะคุ้มนะครับ นี่ เน้นตัวใหญ่ๆนะ เน้นตัวใหญ่ๆ เวฟที่สี่ ชึบ ล่อ อ้าว ไม่เกี่ยวกัน อื้อหือ เอาตัวใหญ่ๆ ตัวนั้นน่ะ อยากได้ตัวนั้นน่ะ นี่ ได้แล้ว อุ๊ย ตัวนู้นอ้วนกว่า นี่ เร็วรีบดึงออกมา รีบดึงออกมา นี่ ได้ออกซิเจนเพิ่มแล้วล่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า โป้ง เอาตัวนี้ เอา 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 ว่ายวน ว่ายวน ปิ้ว อยากได้ตัวนั้นจับยังไงจับไม่เป็น โป้ง อ้าว ยิงไม่โดน เอ้า แล้วผมกดยิงตอนไหน นี่ ได้มาแล้ว ปลาเริ่มเยอะ ปลาเริ่มเยอะ โอ้ย ถังไม่ไหวแล้ว ท่านผู้ชม ถังไม่ไหวแล้วครับ หายใจไม่ออก <gasps> โอ้ my god อุ้ย ปลาหมึก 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 จับปลาหมึกดิ เอ้า อ้าว มาแล้ว โยน อุ้ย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  นี่ ปลาไฟ ปลาหลอดไฟ นี่ อาหารปลาหมดละ นี่ อุ้ยอ้วนๆ เอามาเลย ฮึบโอ้ย หายใจได้อีกนานเลยล่ะ อุ้ยอยากได้ฉลามอะ จับได้ไหม จับฉลาม ยิงพวกมึงก่อนเลย นี่ ไอตัวโฆษณานี่ น่าจะได้เยอะ ปิ้ว หายใจได้อีก โอ้โห ไม่ชอบเลย มันยิงยังไงวะตัวนั้นอะ ผมทำไม่เป็น เนี่ย ไอตัวนั้นอะ หุ่นยนต์อะ ปลาหุ่นยนต์ มาแล้ว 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 มา มาแล้ว อ้าว ไม่ได้ อุ้ยอยากได้ตัวนั้นน่ะ โอ้ยอย่าพึ่งดิ โอ้ย ไม่ได้อะไรเลย กด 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 ไปก็ได้ เย้ น้องแมวเราหิวเหรอ อ๋อ เขาอยาก เขาอยากจะกิน ทูน่า โอเค ไปกันเลย หาทูน่าให้น้องแมว โก โก โอเค มาแล้วท่านผู้ชม ปลาซิว ปลาสร้อย อืม เราต้องไปเรื่อยๆ ปลาทูน่ามันอยู่ เวฟไหนอะ เวฟห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ นี่ เดี๋ยวเราจะมาหาทูน่ากันนะครับ อุ้ยนั่นไง หนีได้แล้ว เอามันหนีอ่ะ อุ้ยไม่โดน แทงไม่เข้าหนังเหนียว นี่ได้แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ตัวเบลิ่ม หายใจได้อีกยาวแบบนี้ เอามาเลยนี่โหอยู่ได้ยันชาติหน้าแบบเนี้ย โหมันกินแบบไม่ ไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้วนะ นี่ โอ้โหตายไปเลยนี่ นี่เป็นไงอ่ะ อุ้ย โดนแมงกะพันแห่แมงกะพรุนแห่แมงกะพรุนพามถูกแล้ว มุกอะไรครับเนี่ยอุ้ยแทงไม่เข้า อืม ได้ทูน่าสามสี่ตัวแล้วท่านผู้ชม นี่แทงลูกน้อง แทงลูกน้องเธอ ทูน่าวะ ทูน่าอ้าวแทงไม่เข้า เฮ้ยไหน นี่ได้ทูน่ามาสี่ห้าตัวแล้ว เย้ รวยแล้วรวยรวย โอเคเอาแค่นี้แล้วกัน เย้ โอเคนะครับได้ตังมาเจ็ดพันกว่าๆโอเคนะครับก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งผมด้วยล่ะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปกันครับบ๊ายบายจ้าเจอกันคลิปหน้ายาฮู